สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็ขออภัยสำหรับที่เสื้อดูไม่สุภาพไม่ได้ผม แต่ไม่เป็นไร เราเน้นเนื้อหามากกว่าเสื้อผ้าที่ผมใส่นะฮะ ก็ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี รักษาจริงจังจนคิดว่าน่าจะหายแล้วแหละ น่าจะหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ อาการดีขึ้นมาก แต่ผมก็ผมก็หาข้อมูลอยู่ทุกวันเนาะ หาแบบหาเพลินๆ นั่งอ่านว่าอาหารไหนกินได้ อาหารไหนกินไม่ได้ ก็ ก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่ผมนำมาหาทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายแล้วนะ ร่างกายคนเราก็ไม่เหมือนกัน บางคนกินอาหารทะเลได้ บางคนกินอาหารทะเลไม่ได้ บางคนแพ้ยาตัวนี้ บางคนไม่แพ้ยาตัวนี้ อาการกรดไหลย้อนก็เช่นกันนะครับผม เพราะว่า อ่ะ เราลอง เราลองมาคิดๆดูนะฮะ คืออย่างเช่น นม อืม บางคนอ่ะ กินก็ได้ กินแล้วไม่มีปัญหา บางคนกินแล้วก็มีปัญหา ถ้าอยากรู้ว่าอาหาร ถ้า ถ้าอยากรู้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้แบบ common sense อ่ะ คือเขาไม่กรดไหลย้อนก็ต้องรู้นะครับว่าอาหารเผ็ด อาหารมัน อาหารเปรี้ยวอะ อะไรพวกเนี้ย อาหารจังฟู้ด อาหารทอด อาหารมันอะไรพวกเนี้ย คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ ต้องหลีกเลี่ยงอยู่แล้ว แต่ว่าผักบางผักอ่ะ คืออาหารบางอย่างอ่ะ คนคนคนเป็นกรดไหลย้อนหรือว่า คือเขากินได้ แต่ว่าตัวเขากินไม่ได้ เช่นอะไร เช่นบรอกโคลี่อย่างเงี้ย เช่นแตงโมอย่างเงี้ย หรือเช่นกะหล่ำปีอย่างเงี้ย เออ กะหล่ำปีมีไฟเบอร์ คนเป็นกรดไหลย้อนควรกิน แต่บางคนก็กินไม่ได้จริงๆนะ ดังนั้นถ้าเรารู้ได้ไงว่า อาหารไหนเราอ่ะกินได้ จดครับ จดเลย จดใส่โน้ตก็ได้ คือทุกวันนี้เราคงไม่พกสมุดโน้ตกันแล้วเนาะ หรือ หรือพกกันก็ไม่รู้ ผม ผมพกนะ แต่ว่าใน iPhone ใน Android มันก็มีแอปโน้ตนะครับผม เราก็จดไว้เลย พิมพ์ พิมพ์ทิ้งไว้เลยว่า เรากินอาหารตัวนี้นะ แล้วเรากินแล้วมีอาการจุกคอ กินแล้วแสบอกแสบคอ ก็จดไว้เลย เออ แล้วจะรู้ได้ไงว่าอาหารนั้นน่ะ มันทำให้ มันทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนจริง มื้อนั้นกินแค่สิ่งนั้นครับผม และก็ไม่ต้องกินอย่างอื่นเพิ่มเติมเลย อย่างเช่น ข้าวอะ ข้าวผมเชื่อว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะ ยังไงก็กินได้อยู่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยยังไงก็กินได้ แต่ถ้าวันนั้นเรากินข้าวกับตับหมูล่ะ สมมุตินะ กินข้าวกับตับหมู ถ้าเรากินตับหมูแล้วเรามีปัญหาก็ไม่ต้องกิน แต่ถ้ากินแล้วไม่มีปัญหาก็กินต่อ อืม เพราะว่า จะพูดซ้ำครั้งที่ล้าน ร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน ยังไงก็ต้องอ่าทุกอย่างอะลองด้วยตัวเองก่อน อ่า ผมไม่ใช่หมอนะ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ common sense ที่เราต้องควรทำอย่างเงี้ยเนาะ อืม เพราะว่าหลายคนที่แบบ ผมเคย ผมเคย ผมเคยทำคลิปประโยชน์ของการกินกะหล่ำปี ซึ่งกะหล่ำปีมันเป็นมีไฟเบอร์ มันช่วยการ มันช่วยในการย่อย มันช่วยในการลดกรด แต่บางคนกินแล้วมีปัญหาจริงนะครับผม แล้วก็เว็บบทความต่างประเทศอ่ะ บางเว็บนะ เคยลงว่ากะหล่ำปีควรหลีกเลี่ยงด้วยซ้ำ โอ้ นี่แบบขัดกับอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมอ่านมามาก ครับ ก็อ่านทุกอย่างลองด้วยตัวเองก่อน ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ